สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาเล่าเรื่องราวต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่นิดทิ้งท้ายไว้ว่าหัวข้อของวันนี้จะเป็นเรื่องเงินบำนาญแล้วก็พินัยกรรมนะคะทำไม นิดถึงรู้เรื่องราวเหล่านี้นะคะ มันมีเหตุมีผลที่ต้อง ได้รู้นะคะ คือปี 2015 นิดแต่งงานใช่ไหมคะ พอมาปี 2016 ญาติของสามีนะคะ เป็นลูกพี่ลูกน้องที่แกสนิทมากๆเลย วันนั้นนะคะ ก็กินข้าวกันปกติค่ะ กินข้าวดื่มไวน์กันปกติ ผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นคนที่ออกกำลังกายไม่ดูดบุหรี่ แต่จะดื่มบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง สุขภาพแข็งแรงดีมากๆนะคะ ก็คือหลังจากกินข้าวก็ปกติเลย ลูกเมียก็ขึ้นไปนอนปกติแกก็ทำงานที่ห้องทำงานของแกนะคะ พอตีห้าเมียตื่นขึ้นมา ก็ไม่เห็นสามีที่เตียงนอน แกตื่นตีห้าเพื่อจะพาหมาออกไปเดินนะคะ ก็ไม่เห็นสามี ก็เลยเดินตามหาทั่วบ้าน แล้วก็ไปเห็นที่ ห้องทำงานนะคะ แกนั่งฟุบอยู่อย่างนี้นะคะ ก็คือ เสียไปแล้ว ก็คือหัวใจล้มเหลวนะคะ เสียไปแล้ว แล้วทีนี้ในเครือญาติของสามีของนิดเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อของสามี น้องชาย แล้วก็ญาติที่เป็น ฝั่งผู้ชายเกือบทุกคนเลยค่ะ เสียชีวิตด้วย หัวใจล้มเหลวเหมือนกันทุกคนนะคะ ไม่มีโอกาสได้ดูแลรักษา ไม่มีโอกาสได้สั่งเสีย พอเหตุการณ์วันนั้น มันก็เลยกระตุ้นให้แก คิด รอบคอบว่าควรจะต้องวางแผนเรื่องนี้แล้ว แต่แกก็คิดของแกคนเดียวนะคะ วันหนึ่งนี่ก็อยู่บ้านปกตินะคะ ตอนนั้นแกยังไม่เกษียณเนาะ นี่ก็อยู่บ้านปกติ แกกลับมาบ้านหลังจากทำงานนะคะ แกกลับมาถึงบ้าน แกก็ยื่นเอกสาร ใบหนึ่งให้นิด ตอนนั้นนี่ก็ยังอ่านไม่ออก ยังไม่ค่อยเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ นี่ก็ดูเสร็จก็เห็นเป็นจะมีเบอร์โทร มีนู่นมีนี่ นี่ก็ถามแกว่ามันคือกระดาษอะไร แล้วแกก็บอกว่า กระดาษใบนี้น่ะ คือ รายการทรัพย์สิน ที่จะบอกว่าแกมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์อยู่ที่ไหนบ้าง เงินฝากอยู่ธนาคารไหนบ้าง มีรถกี่คัน มีอะไร บ้านกี่หลัง ก็คือรายการทรัพย์สินทั้งหมด แกจะเขียนไว้ ในกระดาษเล่มนี้ แล้วก็ขั้นตอนการปฏิบัติ ถ้าเผื่อวันหนึ่ง แกนอนไม่ตื่นขึ้นมานะคะ พอแกพูดคำนี้ น้ำตาไหลทันทีเลย รู้สึกว่า หัวใจหล่นไปอยู่ตาตุ่มแล้วค่ะ ใช่ว่าถ้าเผื่อวันนั้นไม่ มันเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่า นิดก็ยังไม่พร้อมที่จะมีวันนั้น เพราะนิดก็เพิ่งมาอยู่ แล้วก็แกก็ดีกับนิดมาก ดีกับลูกมากนะคะ นิดก็บอกแกว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ทำไมเธอถึงพูดเรื่องนี้ แกก็บอกว่า จริงๆการวางแผนล่วงหน้าน่ะ มันไม่ใช่เรื่องถ้าเป็นคนไทยเขาจะถือใช่ไหมคะว่า การทำแบบนี้มันเหมือนการแช่งมันเหมือนการ มันเป็นลางไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าฝรั่งเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเขาคิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างต้อง รอบคอบที่สุดนะคะต้องรู้ที่มาที่ไปต้องรอบคอบที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแกบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ ที่แกต้องทำแบบนี้เพราะว่าแกห่วงนิดห่วงลูกที่เพิ่งมาอยู่สวิต ยังไม่รู้ภาษายังไม่รู้กฎหมายยังไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วแกกลัวว่า ถ้าเผื่อวันนั้นมันเกิดขึ้นกับแกนะ กลัวว่านิดจะทำอะไรไม่เป็นนะคะ ก็นั่นแหละค่ะกระดาษใบนั้น พอได้นั่งคุยกันแกจะอธิบายให้นิดฟังว่าขั้นตอนเป็นยังไงถ้าเผื่อวันนั้นมาถึง เสร็จแล้วหลังจากนั้นไม่นานแกก็พานิดไปเปิดบัญชีธนาคาร เพื่อจะเอาเงินเข้าในบัญชีที่เป็นชื่อนิดคนเดียวที่ไม่มีสามีร่วมด้วยนะคะ เอาเงินเข้าในบัญชีนี้ก้อนหนึ่งเผื่อว่าวันนั้นมันมาถึงจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของสามีนะคะจะถูกล็อกไว้หมดเลยโดยทางการของสวิตโดยทางอำเภอนะคะถ้าเผื่อว่ามีคนใดคนหนึ่งเสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือว่าสามีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกล็อกไว้หมดเลยเพื่อที่จะตรวจสอบว่ามีหนี้สินเท่าไหร่มีรายรับรายจ่ายอะไรยังไงมีอะไรที่ยังตกค้างอะไรที่ต้องเคลียร์แล้วก็ต้องแบ่งทรัพย์สินยังไง ให้กับทายาททุกๆคนตามกฎหมายของสวิสหรือว่า ตามพินัยกรรมที่ผู้ตายได้ทำไว้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะในขณะที่ต้องเดินเรื่องพวกนั้นน่ะมันใช้เวลานานนะคะบางกรณีใช้เวลา3เดือนบางกรณีใช้เวลามากกว่านั้นนะคะแล้วก็ในขณะที่ทุกอย่างบล็อกอยู่เนี่ยนะ นิดจะอยู่ยังไงแกคิดอย่างนี้นะคะนิดจะอยู่ยังไงเพราะว่า ทุกวันนี้นิดใช้ชีวิตปัจจุบันเนี่ยนิดใช้บัตรสำรองของสามีนะคะใช้จ่ายแกก็เลยคิดรอบคอบไว้ว่าถ้าเผื่อวันนั้นเงินมันล็อกขึ้นมานิดก็จะมี เงินอีกก้อนหนึ่งที่เป็นของนิดเองที่สามารถใช้จ่ายได้อย่างอิสระรอจนถึงทุกอย่างมันจะเคลียร์เรียบร้อยนะคะในการแบ่งสรรปันส่วนนะคะ แล้วแกคุยกับนิดถึงขนาดเปิดเผยถึงเรื่องพินัยกรรมนะคะ แกขอนิดว่าเพราะว่านิด กับสามีคุยกันเรื่องจะรับลูกบุญธรรมใช่ไหมคะแล้วทีนี้กฎหมายของสวิตก็คือผู้ที่จะรับบุตรบุญธรรมน่ะ ต้องมีอายุห่างจากเด็ก15ปี แล้วก็ไม่ ห่างจากเด็ก15ปีแล้วก็ห้ามเกิน45ปีนะคะ แล้วทีนี้ป๊าป๊า อยู่ใน ไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่เขาจะให้รับ ลูกบุญธรรมได้เพราะว่าแกห่างกับน้องปั้นเกิน 45 ปีนะคะก็เลยกลายเป็น ไม่ได้อยู่ในกฎหมายที่จะสามารถทำได้แต่ถ้าเรายื่นเรื่องกับทนาย เพื่อจะอยากทำจริงๆนิดคิดว่ามันอาจจะมีช่องทางทำได้แต่ปัญหาก็ยังมีที่ว่า พ่อของน้องปั้นนะไม่ยอมเซ็นให้อย่างที่นิดเคยทำคลิปตอบคำถามไปแล้วนะคะก็นั่นแหละค่ะมันก็เลยเหมือนกับว่ามีหลายๆอย่างคาใจแกแกก็อยากจะ ทำเรื่องนี้ให้มันเรียบร้อยนะคะแกก็เปิดเผยกับนิดทุกอย่างพูดถึงเรื่องพินัยกรรมว่าแกจะ ขอทำพินัยกรรมนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าไม่ทำพินัยกรรมทุกอย่างจะถูกตามกฎหมายของสวิตทุกอย่างก็คือแบ่งครึ่งนั่นก็คือภรรยาครึ่งหนึ่งแล้วก็ลูกหรือว่า ผู้สืบทอดโดยสันดานนั้นครึ่งหนึ่ง 50-50 แต่แกไม่ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น แกขอนิดว่าแกอยากจะแบ่งสรรปันส่วนให้นิดให้ลูกเขาลูกเราแล้วก็หลานแกอีก2คนหลานแกที่เป็นผู้หญิงอีก2คนเพราะว่าน้องชายของแกน่ะเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยอายุแค่44เองนะคะไม่มีโอกาสได้ก่อร่างสร้างตัวไม่มีโอกาสได้ สร้างมรดกอะไรให้ลูกเลยคือเขาไม่มีอะไรเลยแกก็สงสารแล้วก็มันเป็นปมที่อยู่ในใจแกที่แกรักน้องแกมากแกรักครอบครัวของแกมากเพราะว่าครอบครัวนี้เขาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะพ่อแม่เขาอยู่ด้วยกันไม่เคยหย่าร้างเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ก็นั่นแหละค่ะแกขอนิดว่าถ้าสมมติว่าแกจะทำแบบนี้นิดโอเคไหมแกไม่สามารถที่จะเขียนให้ใครเท่าไหร่ได้ตามใจของแกนะคะทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎหมายกำหนดเท่านั้น ภรรยาต้องมาก่อนแล้วก็ลดหลั่นไปตาม ที่กฎหมายกำหนดลดหลั่นกันไปเรื่อยๆ ตามที่ผู้ทำพินัยกรรมประสงค์จะให้นะคะก็นั่นแหละค่ะแกก็ขอนิดแกก็คุยเปิดเผยกับนิดว่าแกต้องการทำแบบนี้ นิดก็บอกยังไงก็ได้นิดสบายใจมากนิดไม่มีปัญหาเลยถ้าเธอสบายใจแบบไหนก็ให้ทำแบบนั้นเพราะว่า สิ่งที่นิดหวังใจมากที่สุดก็คือลูกชายของนิดได้มามีชีวิตที่สวิตเซอร์แลนด์ได้มาอยู่สวิตได้มาใช้ชีวิตที่นี่สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของนิดก็คือการศึกษาที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มอบให้น้องปันนะคะนิดก็บอกแกไปอย่างนี้นิดไม่มีปัญหาเลยคุยกันถึงขนาดเรื่องนี้นะคะนิดกับสามีไม่มีอะไรปิดบังคุยกันได้ทุกอย่างพออยู่มาสักพักหนึ่งก็ถึงเป็นช่วงที่แกเกษียณอายุงานนะคะแกเลือกเกษียณงานตอนอายุ63นะคะที่นี่เราสามารถเลือก63หรือว่า65แกเลือกเกษียณตอนอายุ63นะคะช่วงเกษียณอายุเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาคุยกับเราเรื่องเงินบำนาญนะคะแล้วแต่ว่าบางคนจะเลือกคุยที่ไหนแต่ว่าป๊าป๊าแกเลือกที่จะให้เจ้าหน้าที่มาคุยกับเราที่บ้านเลยนิดจะได้รับรู้ กับแกไปด้วยว่า รายการมันมีอะไรบ้างนะคะ พูดถึงเรื่องเงินบำนาญของคนสวิสเนี่ยไม่ได้ได้เท่ากันนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเท่ากัน บางคนมี บางคนไม่มี เดี๋ยวนิดพูดถึงการมีแล้วก็ไม่มีก่อน ทำไมบางคนถึง มีเงินบำนาญให้ได้ กินให้ได้ใช้นะคะ เพราะว่าเขาสะสมมาแล้วก็ไม่ได้เอาออกมาใช้หมดนะคะ บางคนเงินสะสมเนี่ยสามารถ เอาออกมาใช้ก่อนได้ที่จะเกษียณอายุนะคะ บางคนเอาออกมาใช้ก่อนพอเกษียณปุ๊บก็เหลือน้อยนะคะ เหลือไม่เยอะ แต่ถ้าใครไม่ได้เอาออกมาใช้เลยก็จะเหลือเยอะ ก้อนใหญ่พอสมควรนะคะ ก็นั่นแหละค่ะวันนั้นที่เจ้าหน้าที่มา คุยให้ข้อมูลตรงนี้นะคะ เขาก็อธิบายให้นิดแล้วก็ป๊าป๊าฟังว่าเรามีตัวเลือกสองทางที่จะ จัดการกับเงินก้อนนี้นะคะ เงินสะสมหรือว่าเงินบำนาญของสามีนะคะ ก็คือ 1 แกสามารถเอาออกมาหมดทั้งก้อนเลย แล้วก็จบไป หรือว่า 2 แกไม่เอาออกมาหมดทั้งก้อน แกเลือกที่จะรับเป็นรายเดือน ไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่แล้วแต่ว่าเราอายุยืนอายุสั้นนั่นคือความจริงนะคะ ก็คือรับเป็นรายเดือนแล้วก็ ถ้าเผื่อว่าวันหนึ่ง ผู้รับเงินบำนาญเนี่ยนะคะ เป็นผู้ชายนะคะ เสียชีวิตไป เงินก้อนนี้ก็จะตกเป็นมรดกตกทอดไปถึงภรรยานะคะ แต่ว่าเงินบำนาญหรือว่าเงินสะสมของภรรยา สามีไม่มีสิทธิ์รับต่อนะคะ ก็นั่นแหละค่ะป๊าป๊าแกก็เลยเลือกช้อยที่2นะคะ เลือกรับเป็นรายเดือน เผื่อว่าวันหนึ่งวันนั้นมาถึงเงินก้อนนี้ก็จะตกมาถึงนิดเพื่อเป็น รายเดือนต่อๆไปเช่นกันนะคะ แต่ถ้าตกมาถึงนิดแล้ว ในกรณีที่นิดอายุยังน้อย เจ้าหน้าที่อาจจะขอให้นิดรับเป็นเงินก้อนไปเลย เผื่อเขาจะไม่ได้ต้องจ่ายเป็นรายเดือนนะคะ เพราะว่าถ้าจ่ายเป็นรายเดือนเขาก็จะต้องจ่ายไปอีกนานมาก เพราะนิดอายุ น้อยนะคะ ตามที่เขาคำนวณนะคะ อย่างที่เจ้าหน้าที่อธิบายให้ฟังนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ครอบครัวเรา คุยกันได้ทุกอย่าง แกเปิดเผยทุกอย่างนิดรู้สึกว่านิด โชคดีมากๆที่มาเจอแกนะคะ แกไม่เคยดูถูกนิดเลยที่นิดไม่มีงานทำนอกบ้าน แกไม่เคยดูถูกเลยว่านิดจน แกมีแต่ให้แล้วก็ ช่วยเหลือ เปิดเผยแล้วก็ยุติธรรมเสมอนะคะ สิ่งไหนที่แกทำให้นิด แกก็ทำให้ลูกเช่นกัน ค่ะ เรามาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เป็นประสบการณ์ของนิดเองในการใช้ชีวิตเส้นทางสายฝรั่งนะคะ ที่มาได้รู้จักป๊าป๊าได้มาคบกันจนปีนี้ 11 ปีแล้วก็ 10 เดือนนะคะ ถึงเดือนกุมภานี่ก็จะเต็ม 12 ปี ก็นั่นแหละค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ผ่านทั้งร้อน ผ่านทั้งหนาว มีทั้งอุปสรรค มีทั้งสุขทั้งทุกข์ปะปนกันไปนะคะ ก็หลังจาก 2016 ที่ป๊าป๊าทำเรื่องเกี่ยวกับพินัยกรรม เรื่องเงินบำนาญ เรื่องเอกสารอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้นิดทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จแล้วชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษ พ่อแม่ก็อยู่สุขสบายดีนะคะ แกก็อยู่ที่บ้านสวนเป็นที่อีกแปลงหนึ่งที่นิดซื้อให้แกนะคะ ก็ปลูกผักเลี้ยงไก่ทำนู่นทำนี่ของแกไป ส่วนนิดเองก็ใช้ชีวิตปกติอย่างที่ทุกคนเห็นอย่างที่นิดทำคลิปให้ดูนะคะ ก็ปลูกผักแกะสลักแล้วก็ใช้ชีวิตกับลูกกับสามีเรื่อยมาจนถึงปีนี้แหละค่ะ ปี 2020 นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ นิดว่าสิ่งที่ทำให้นิดมาถึงวันนี้ มาถึงจุดนี้ได้ก็คงจะเป็นเพราะ ความกตัญญูรู้คุณนะคะ แล้วก็สัจจะวาจาความซื่อสัตย์พูดตรงไปตรงมาแล้วก็ ซื่อสัตย์อดทนนะคะ ถึงมาถึงวันนี้ได้ที่มาเจอใครคนหนึ่งที่รักเราจริงๆ แล้วก็ มากกว่าคำว่ารักคือความรับผิดชอบนะคะ แก รับผิดชอบดีมาก แก ช่วยเหลือทุกอย่างทำทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องในบ้านนอกบ้าน แกไม่เคยปล่อยมือนิดเลยค่ะ แกทำให้นิดทุกสิ่งทุกอย่าง หลายครั้งที่คนดูถูกเราตัดสินเราจากรูปลักษณ์ภายนอกของเรา ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเรานะคะ ยิ่งคนดูถูกเรามากเท่าไหร่ เรายิ่งรักกันมากเท่านั้น แล้วก็เข้าใจกันมากเท่านั้นนะคะ ก็นั่นแหละค่ะนิดหวังว่าประสบการณ์ชีวิตของนิดจะมีทั้งสุขทั้งทุกข์แล้วก็สนุกสนานปะปนกันไปให้ทุกคนได้ฟังรับรู้แล้วก็เป็นประสบการณ์เผื่อจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนิดมาเสมอนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย